สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการข้าคือคนไทยนะคะ และจิ๊บจอยก็ยืนอยู่ที่วัดบางรักใหญ่นะที่อำเภอบางบัวทอง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเรานี่เองค่ะ ที่จิ๊บจอยพาคุณผู้ชมมาที่วัดนี้นะคะ เพราะว่าในเวลา 19 นาฬิกาค่ะ จะมีการเทศนาธรรมนะคะ จากพระมหาสมปองตาลปุตโตเกิดขึ้นค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะถึงเวลานั้นนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอยู่นิดนึงค่ะคุณผู้ชม และเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็ต้องรู้สึกเหมือนจิ๊บจอยใช่ไหมว่าเราเนี่ยอยากจะรู้จังเลยว่างานวัดวันนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วงานวัดเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของประเทศไทยสังคมไทยเลยก็ว่าได้ ที่เชื่อว่าชาวต่างชาติหลาย ๆ คนนะคะก็รู้จักและก็อยากที่จะมาสัมผัส รวมถึงเรานะคะในฐานะที่เป็นคนไทยเองเนี่ยและไม่ได้มาเที่ยวงานวัดนานๆอย่างนี้แล้วก็จิ๊บจอยขอพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมภายในดีกว่าค่ะ ว่าภายในเนี่ยจะมีการขายของสินค้าอย่างไรบ้างค่ะ ตามจิ๊บจอยมาเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและก่อนที่จะไปดูนะคะ ว่าภายในงานเนี่ยจะมีขายสินค้าอะไรบ้างค่ะ แต่เรามาวัดทั้งที และวันนี้วันวิสาขาบูชานะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญแล้วก็สักการะไหว้พระสักนิดนึงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
โอ้วันนี้คนเยอะเลยใช่ไหมคะ
คนเยอะเลยครับวันนี้มีงานวันวิสาขบูชา
ค่ะ
ครับ ก็
นะแล้วอันนี้ชุดละเท่าไหร่อะคะ
แล้วแต่ศรัทธาครับเอาเงินเข้าวัดปิดทองหลวงปู่อิน
อ๋อ ค่ะโอเค
พระประจำวัด
นี่แล้วเงินก็เอาไปแบบว่าบำรุงบูรณะวัดใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ครับผม
นี่
แล้วก็จุดธูปจุดเทียนปิดทองตรงนั้น
บริเวณด้านหลังนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระด้านหลังกันแต่ว่าก่อนอื่นขอจุดธูปเทียนก่อนนะคะ ค่ะอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าหลังจากที่ไหว้พระแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยท้องจิ๊บจอยก็เริ่มร้องแล้วเพราะว่าอย่างที่เห็นบรรยากาศของวัดแล้วก็อาหารที่มาขายเนี่ยเยอะมากไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าของเขาเมื่อกี้แอบเล็งไว้แล้วเดี๋ยวตามจิ๊บจอยมาดูดีกว่าค่ะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ มีโรตีร้อนๆด้วยอ่ะของน่าทานเยอะเลยค่ะคุณผู้ชม ลูกชิ้นปิ้งก็เริ่มหมดแล้วอ่ะขายดีนะเนี่ย นี่อันนี้หายดูยากมากเรียกว่าข้าวเกรียบว่าวนะคะนี่ทำให้เห็นกันสดๆเลย
อยากดูลิเก ไม่ได้ดูนานแล้ว งานนี้เนียนที่สุดแล้ว
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็เวลา 19 นาฬิกาแล้วนะคะและภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังค่ะนั่นก็คือการเทศนาธรรมนะคะโดยท่านพระมหาสมปองตาลปุตโตนั่นเองค่ะ
ก็จริงว่าใช่พ่อแม่มันบ่ติดต้อง ทำไมแม่ต้องไปโรงเรียนพ่อ เด็กป .3 ไม่เคลียร์นะโยมไม่เคลียร์ เคลียร์ชัดไปไหม
เรียกได้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะคะว่ามีพุทธศาสนิกชนนะคะชาวไทยทุกคนเนี่ยก็ให้ความสนใจนะคะในการฟังเทศฟังธรรม
พอขึ้นป .6 พ่อเล่นมุกเดิมดูที่จอแล้วจะฮา สมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้ว
ซึ่งเรียกว่าเป็นการเทศนาที่ไม่น่าเบื่อเลย
เอาภาพช่วยกูได้ฮา
เพราะว่าอย่างที่เห็นนะคะว่าเรียกเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดีรวมถึงได้สอดแทรกแนวคิดนะคะ
สมปองเด็กคนนี้ต้องเอาภาพช่วยนิดนึง สมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้วสวนคืนเลย
ที่พระมหาสมปองตาลปุตโตท่านเองนั้นก็เป็นเจ้าของแนวคิดธรรมะเดลิเวอรี่เรียกว่ามาเสิร์ฟถึงที่กันเลยทีเดียวที่วัดบางรักใหญ่แห่งนี้ค่ะเดี๋ยวตอนนี้จิ๊บจ้อยขอตัวลองฟังเทศน์ฟังธรรมจากท่านดูก่อน
ไม่เป็นไรเมียของเจ้าก็เป็นแม่ข้าเช่นเดียวกัน เราสองคนรับดูไปเดียวกัน ทำงานเกือบทุกวันบรรยายเกือบทุกวันแต่กลับบ้านทุกเรียน
จากหยาด
นะคะ
ทำไม
น้ำตาของเทียน ที่ไหล ลงมาบนเชิงเทียน เหมือนน้ำตาของพ่อแม่บางคน ที่ต้องหลั่งออกมา เพราะคำพูดเพราะการกระทำของลูกบางคน อย่าให้เหมือนลูกบางคนตอนพ่อแม่มีชีวิตอยู่ไม่ดูแลเอาใจใส่ พอท่านตายไป กลับนำศพของท่าน ใส่ลงทองอย่างดี นำไปไว้ที่วัด
ลูกทวิน ดังน้ำ ใจ
มา